ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้มาแจ้งเหตุด่วนเหตุร้ายข่าวร้ายหรือเปล่าไม่รู้ คือว่าอันนี้ก็อีเวนต์ปกติไม่วันนี้ไม่รีวิวอีเวนต์นะ อีเวนต์ไม่สำคัญเท่าอันนี้แล้วตอนเนี้ย อาจัด item อันนี้แม่งมาแจก Exp โคตรเยอะเลยตอนนี้ แจกแบบว่าเหมือนเกมจะเจ๊งเลยทีเดียว ก็คือมันบอกว่าคนที่ผ่านชั้นแปดที่ที่ผ่านไปแล้วอะ รางวัลได้ถูกเพิ่มเติมขึ้น ก็คือคนที่ปัจจุบันกับคนที่เคยผ่านไปแล้วก็จะได้ Exp เท่ากัน อันนี้มันจะแจกให้คนที่เคยผ่านไปแล้ว เป็น Exp คิตันมาให้เรา แจกมาประมาณสองร้อยยี่สิบแปดอันนะ แต่ผมก็มีอันอื่นด้วย ผมมีอันที่อันเก่าอยู่ด้วยยังไม่ได้กดเลย ดูนะว่า มันเยอะขนาดไหน อืม ผมมีอันเก่าอยู่สองอันมั้งเนี่ย แล้วก็มีอันนี้ อันนี้ อันนี้ โอ้ เดี๋ยวผมจะกดให้หมดเลยวันนี้ ดูดิว่าจะได้เวลเท่าไหร่
えっと。
อันนี้แม่งได้เท่าไหร่ ได้สิบล้านอ่ะ สิบก้อนก็เวล up แล้วเนี่ย อ่ะ รีเจ็ต รีเจ็ตหมดเลยแล้วกัน ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ผมจะกดให้หมดเลยแล้วกันนะ มีทั้งของเก่าทั้งของใหม่ สะสมมาขี้เกียจกดไงเยอะจัด คือเกมนี้เวลเยอะไปมันก็ไม่ทำให้เราเก่งขึ้นเท่าไหร่นะ ผมก็บอกกี่ครั้งแล้วว่าความสามารถที่แท้จริงมันอยู่ที่ skill ติดตัวนะ มาดูว่าที่มีผลที่สุดก็น่าจะเป็น skill ประเภท ประเภทอันเนี้ย ขึ้นตาม max level ของเราก็คือถ้าเลเวลยิ่งสูงก็จะเพิ่มพลังโจมตีมากขึ้นนั่นเอง มันมันจะมีอยู่สองใบมั้งที่ผมมีที่ขึ้นตามเวล มีดาบกับอันนี้นี่นี่ มีใบนี้ใบหนึ่งที่มีผล แน่นอนที่เหลือก็ไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่หรอกเดี๋ยวคอยดูว่าจะพลังพลังจะเพิ่มเท่าไหร่นะ มาดูกัน ตอนนี้ จะคดไว้ในใจเลเวีย เท่านี้ โยกหัวหลบโอเค ดาบเท่านี้ คดไว้ในใจ อ่ะโอเค เริ่มได้ โอเค ได้มาทั้งหมด สิบแปด เวลมั้ง ร้อยเจ็ดเอ็ดเป็นร้อยแปดเก้าอีกหนึ่งเลเวลก็ เลเวลตันแล้วนะเนี่ย เป็นการเก็บเวลที่ที่เร็วที่สุดตั้งแต่เก็บมาเลยนะเนี่ย เกิดมาไม่เคยเก็บเวลเร็วขนาดนี้ โอเค ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวสรุปผลให้ดูแล้วกันว่า status มันเพิ่มขนาดไหน แต่ผมคิดว่ามันก็ไม่ได้เพิ่มอะไรเยอะอะไรขนาดนั้น แค่เลเวลเพิ่ม เลเวลเกมนี้แทบไม่มีผลอะไรฮะ ดี มีดีตอน
ออกไปเน็ตฟลิก
มีทำให้เราใส่เกราะได้เท่านั้นแหละ
ไม่รู้
อ่า ดูภาพประกอบนี้ไว้ เดี๋ยวไปเทียบ
ถ้ามันทำ
ตอนจบให้ดู
เป็น
โอเค เจอกัน